สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ก้อยจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูหมกกระทะนะคะ วันนี้วัตถุดิบไม่ค่อยครบเท่าไหร่นะคะ แต่ตั้งใจที่จะแกงแล้วก็แกงสักหน่อยเนาะ ตัวนี้เป็นน้ำใบยะนางนะคะ มีประมาณสิบกว่าใบนะคะ แม่ก้อยก็ปั่นได้น้ำแค่นี้นะคะ ทุกคน ก็คือเป็นใบยะนางที่เกิดจากในบ้านนะคะ ที่แม่ก้อยปลูกนะ แล้วเขาเพิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนอันเนี้ยได้เก็บมาทำอาหารครั้งแรกนะคะ รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีประมาณสิบกว่าใบแม่ก้อยก็เด็ดมาเกือบหมดเลยเนาะ เดี๋ยวรอให้เขาแตกกิ่งใหม่นะคะ ทุกคน ตามด้วยพริกแกงนะคะ วันนี้ปรุงแบบง่ายๆเลยเนาะ วัตถุดิบไม่ครบนะคะ เมื่อเช้าแม่พาน้องจูเนียร์ไปไปโรงพยาบาลเนาะ น้องมีอาการหอบนะคะ ทุกคน กว่าจะหาหมอเสร็จอะไรเสร็จนะคะ ก็ปาไปสิบโมงกว่า มาแวะตลาดเช้าก็คือเขาเก็บเกือบหมดแล้ว แทบไม่เหลืออะไรเลยนะคะ ก็เลยได้แต่ปลาหมึกมา ที่แม่ก้อยทำผัดกะเพราปลาหมึกกินไปเมื่อเช้านี้นะคะ ทุกคน ก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับที่จะมาทำหมกอะไม่มีเลยนะคะ ร้านผักก็เก็บหมดเลยเนาะ ก็เลยอ่ะตั้งใจทำแล้วก็ทำนะคะ หาของที่มีอยู่ในบ้านนะคะ ทุกคนเนาะ ก็จะมีมะเขือพวง มีพริกนะคะ ผักอ่าโหระพานางรักมีอย่างละนิดนะคะ ทุกคนเขาไม่ค่อยงามเนาะ แต่กะเพรานี่คืองามมากๆนะคะ ช่วงนี้ฝนตกอะทุกคนกะเพราก็คือแตกยอดสวยเนาะ แต่แม่ก้อยไม่แน่ใจนะคะว่าตัวโหระพากับนางรักเนี่ยเขาไม่ค่อยสวยนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ ก็ตั้งใจปลูกอะทุกคน แต่ว่าก็จะเป็นแบบใบไม่สวยนะคะ ได้ใบเล็กๆน้อยๆเนาะ วันนี้ก็เลยจะหมกแบบบ้านๆนะคะ มีอะไรก็ใส่ตามนั้น แล้วก็นี่คือทางลัดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือใช้แป้งแทนนะคะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ตำข้าวนะคะ ทุกคน น้ำมะยะนางน้อยไปเนาะ ถ้าเกิดใส่เยอะกว่านี้นะคะ สีสันก็จะเข้มข้นกว่านี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ วันนี้แม่ก้อยไม่ได้ใส่ปลาร้านะคะ หมกแบบธรรมดานะคะ ก็คือจะแบ่งกันทานหลายบ้านเนาะ ก็คืออ่าตัวหน่อไม้เนี่ยคือได้มาหลายวันแล้วนะคะ วันนี้ตั้งใจอยากทำก็เลยทำเนาะ ก็ถือว่าเป็นเมนูโปรดเมนูประจำบ้านไปอีกแล้วนะคะสำหรับเมนูหมกหมกหน่อไม้นะ วันนี้ก็จะเป็นแบบหมกกระทะง่ายๆไปเลยนะคะ พริกมะเขือก็คือเก็บจากหลังบ้านนะคะ ช่วงนี้เห็นเพื่อนๆหลายคนปลูกผักสวนครัวในบ้านไว้ทานเอง แม่ก้อยก็เริ่มปลูกเหมือนกันนะคะ มะละกอปลูกไว้ สามสี่ ต้น ตอนนี้กำลังเป็นลูกนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวก็คงจะได้เก็บมาทำส้มตำนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ เป็นเห็ดเนาะ หรือจากตู้เย็นนะคะ ได้เห็ดมาหนึ่งห่อ ก็คือวันนี้มีอะไรก็ใส่ไปเท่าที่มีเลยนะคะ ก็ถามพ่อน้องจูเนียร์อยู่นะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ เขาก็บอกว่าอร่อยเหมือนเดิมนะคะ เพียงแค่แบบว่าสีสันไม่เข้มข้นแค่นั้นเองเนาะ นี่ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน กลิ่นนี่คือหอมมากๆนะคะ เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็คงจะต้องตักแบ่งกันไปคนละถุงสองถุงนะคะ ช่วยกันกินเนาะ เสร็จแล้วแม่ก้อยก็ใส่ผักลงไปนะคะ เพิ่มความหอมให้กับตัวห่อหมกสักนิดนึงเนาะ ผักวันนี้ก็มีนิดนึงแต่ก็อร่อยมากๆค่ะ